มาวางให้กับน้ำซุป น้ำต้มเปล่า แต่มันจะร้อนไปป่ะ ร้อนร้อน ร้อนร้อนเกิน
ที่รับมีดดีๆ
พอมันร้อนเกินแล้วมันจะ
ที่ไปซื้ออ่ะเออ มันเหมือนมีหินลับมีดอยู่กับมือ เออฟิตฟิตฟิตแบบ อุ้ย
ร้อนไปแล้วมันจะ
โอเคครับกล่าว การหุงข้าวก็ไม่ยากเราจะเอาน้ำแค่ท่วมแค่หลังมือนะแล้วข้าวเนี่ยมันจะฟูพอดีนะครับผม นี่เฮ้ยไอ้ขิงขาดแล้วมาดิมา มีที่หนีบไหมพี่หนีบ เออ ประมาณไว้ก่อนใครอีกใครอีก เห็นไหม นี่ไอ้วัตถุดิบที่เราใส่ไปตอนแรกอะไอ้การต้มไก่เนี่ยเราก็เอาพวกผักพวกอะไรใส่โรยลงไปเลยเนี่ยแล้วก็ขิงข่าพวกเนี้ยใส่หุงพร้อมหุงไปเลยนะใส่ไปในข้าวเลยแล้วเราค่อยมาตักคัดข้าวกับคัดไอ้วัตถุดิบออกแล้วก็ขายแค่ข้าวมันเนี่ยประมาณนี้วิธีการหุงแบบข้าวทั่วไปเลยแต่แค่ใช้น้ำมันไก่ไก่เนี่ยทำการหุงปกติการหุงข้าวเนี่ยเราก็ใช้น้ำเปล่าหุงใช่ไหมแต่ข้าวมันไก่เนี่ยมันต้องใช้น้ำมันไก่ที่เราทำมาเนี่ยหุงไปเริ่มเสร็จแล้วประมาณนี้แหละครับปิดไปเลยเสียบปั๊บโอเคครับยังไงเดี๋ยวเทเฮ้ยบ้านหลังอ้อใจเย็นดิ นี่ครับผมโอเคปิดปิดไว้นะครับเดี๋ยวรอข้าวสุกแล้วเดี๋ยวเอ้ย โอเคปิดไว้นะครับเดี๋ยวรอข้าวสุกแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะครับพร้อมขายเฮ้ยยังดิเฮ้ยนี่น้ำแข็งที่เตรียมไว้เดี๋ยวเราจะเอาไก่มาน็อกน้ำก่อนเพื่อให้ไก่เนี่ยมันเด้งนุ่มนะน้องไปขั้นตอนสุดท้ายแล้วไปขั้นตอนสุดท้ายแล้วเอาไก่ที่ต้มมาน็อกน้ำเพื่อให้มันนุ่ม ลุย
พี่แทรกลงกิโลไหนว่ากิโล
ไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนใส่
ให้ไก่มันนุ่มนะไปเริ่มกันเลยดีกว่า อุ้ยดูดิเป็นไงเด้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 งโอ้โห อุ้ย เป็นการคงสภาพไก่นะเอาง่ายๆคือไก่เราเนี่ยปกติถ้าเกิดว่าเราไม่น็อกหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะทำให้ไก่หดหรือว่าอะไรพวกเนี้ยนะมันจะมีเหตุผลและปัจจัยอุณหภูมิต่างๆเนี่ยทั่วรอบทั่วการที่เราไก่ไปวางในตู้เนี่ยมันจะทำให้ไก่เนี่ยหด บ้างอะไรบ้างแล้ววิธีนี้ก็คือการรักษาสภาพไก่ให้มันอยู่คงความเดิมของมันมีความแบบ เอ่อมีความเป็นตุ๊บปุ่มอะตุ๊บปั๊มอะเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นแบบให้ไก่มันบี้เอาง่ายๆให้ไก่มันฟูอยู่ตลอดเวลาแล้วเนื้อเนี่ยมันจะเด้งนะบางร้านเนี่ยเขาไม่บอกหรอกแต่กูบอกไงกูอยากบอกมึงเข้าใจปะเออไปจัดไปตามตามเลยตามตามเลยยังไงขายได้เชื่อกูเนี่ย เชื่อกูเนี่ยดู เนี่ยมันจะคงสภาพไก่ให้เป็นอย่างนี้เลยดูน้องๆอุ้ยอุ้ย ต่อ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  โอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวให้ลูกกระจอกเอาของตามไปแค่นี้เลยจบไปเฮ้ยเก็บของเอาว่าได้ประมาณกี่จานด้วยสิบห้าโลมันตกอยู่ประมาณกี่บาทไว้บุ๊ก
สิบห้าโลพันห้าพี่
เหรอ
พันห้าโลละแปดสิบ
โลละร้อยห้าสิบ โลแปดสิบครับไก่สิบห้าโลเนี่ย
โลสามน่อง
ไก่ที่ผมลงทุนมาโลโลโลนึงก็ตกโลละแปดสิบบาทผมจัดมาประมาณหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะโลนึงก็ตกอยู่มาสามน่องแต่สามน่องเนี้ยเรายังไม่รู้เลยว่ามันจะสับได้ประมาณกี่จาน อยู่ที่หน้างานเลยจะสับจานเล็กจานใหญ่นู่นเลยเดี๋ยวเราไปส่งไปที่ร้านนู่นเลยดีกว่าว่าผมจะขายได้ทั้งหมดกี่จานเนี่ยลงทุนไก่ไปทั้งหมดหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะเบ็ดเสร็จแล้วของสดเนี่ยผมลงทุนแบบทั้งผักด้วยน้ำจิ้มด้วยนะไม่เกินประมาณ สองพัน นะต่อวันนะเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้สามต่อหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้ลงทุนไป ลงทุนของสดไป สองพัน บาทเนี่ยผมจะทำเงินได้ทั้งหมดกี่บาทและขายได้ทั้งหมดกี่จานเดี๋ยวส่งไปที่ร้านเลยไปดู